สวัสดีค่ะ Muay Tarot มาแล้วนะคะ Muay Tarot by Muay ค่ะ หมวยมาแล้วนะคะทุกคน เดือนนี้หมวยจะมาดูความรัก ประจำเดือนกรกฎาคมนะคะ เป็นโหมดของความรักนะคะ หมวยขอเริ่มโหมดของตัวเองก่อนนะคะ คือราศีกุมค่ะ ราศีกุมหมวยเลือกไพ่เด็กนี้ให้นะคะ มาดูกันเลยนะคะ ความรักจะเป็นอย่างไรนะคะ บทที่สามแล้วสินะ ประจำเดือนกรกฎาคม พอไล่เป็นเดือนๆไปนะคะว่าความรักของคุณกุมจะเป็นอย่างไรนะคะ มาแล้วค่ะค่ะทุกคน น้องดอลล่าอยู่ตรงนี้ด้วยหมอก็ไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่แต่น้อง ก็มาอยู่นะคะ มาช่วยคุณแม่เหมือนเดิม เก้าถ้วยค่ะ แล้วก็สิบไม้เท้า The Empress แล้วก็หกคทา The Magician ค่ะ หมวยขอพูดอ่ะในตัวตนของคุณกุมก่อนนะคะ ในในในห้าใบแรกก็คือว่าความรักของคุณนะคะ คุณพร้อมอ่ะ ตัวคุณอ่ะเป็น The Empress นะคะ แล้วก็เปิดมาก็คือเก้าถ้วย เก้าถ้วยก่อนนะคะ ใบแรกที่เปิดออกมาก็คือเก้าถ้วยก็คือว่ามันมันเหมือนแบบว่าสภาวะจิตใจทั้ง ร่างกายทรัพยากรทั้ง ความคิดหรือว่า ความพร้อมในเรื่องต่างๆของการมีคนรักหรือมีคู่อะค่ะ ก็พร้อมมากแล้วรออีกหนึ่งถ้วยที่จะมาเติมเต็มนะคะ แล้วก็ คุณก็ยังเหมือนแบบว่า ยังอึดอัด บางบางคนก็เป็น energy ที่เหมือนแบบว่า ยังปิดตัวเองเก็บเก็บอยู่กับความรักครั้งเก่า แล้วก็ยังยังไม่ไม่ไม่กล้าที่จะก้าวเดินออกมาหมายถึงว่าในใจลึกๆอะค่ะ แต่จริงๆแล้วอะณตอนนี้นะคะ สถานะของคุณน่ะหมายถึงคนโสดก่อนนะคะ คุณพร้อมที่จะเริ่มเริ่มเริ่มความรักครั้งใหม่ได้แล้วอะคุณอยากมีความรักครั้งใหม่แล้วก็ที่ผ่านมามันก็คือเนิ่นนานมาพอสมควรแล้วที่คุณเหมือนแบบจมอยู่กับคนเดียวแล้วก็ไม่มีใครอะค่ะแล้วด้วยสภาวะของคุณนะคะ เป็นตัวตนแบบนี้นะคะ เป็น The Empress ก็คือว่ามีความพร้อมแล้วที่ที่เหมือนแบบว่าจะร่วมหอร่วมโลงหรือว่าอาจจะเจอคู่คู่คู่ที่เหมือนแบบว่าเป็นคู่ของฉันสักทีอะค่ะ หมายถึงว่ารักแท้คนต่อไปอะค่ะ เขาเขาก็จะเป็นคนคนนั้น หมายถึงว่า อืม หมวยจะพูดยังไงดีอะ อ่า ที่ผ่านมาคุณก็ช้ำเลือดช้ำหนองพอสมควรอะ แต่ว่ารักครั้งต่อไปครั้งนี้ของคุณนะคะ จะเป็นของคุณสักทีนะคะ เป็นถึงขั้นนี้นะคะ ผู้หญิงอุ้มท้องก็คือว่าเขาอะจะมองคุณว่าคุณเพียบพร้อม แล้วก็มีคุณสมบัติเป็นแม่ของลูกเขาได้เลยนะคะ รวมไปถึงการแต่งงานได้เลย นี่ไงค่ะ คุณก็รอ รอจังหวะที่จะมีวันนั้นสักที วันที่ฉันน่ะจะได้ประกาศให้โลกรู้เลยว่าฉันน่ะมี มีแฟนของฉันแล้วจริงๆ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ใน และด้วยความเป็นตัวตนของคุณ ใบ ใบสุดท้ายที่เหมือนเปิดขึ้นมาเป็น The Magician ก็คือว่าช่วงเนี้ยคุณน่ะช่างมีเสน่ห์เหลือเกิน แล้วก็ เอ่อ มีวาทศิลป์เป็นเลิศ มีความคิดพลิกแพลง แล้วก็มีเสน่ห์อะค่ะ มัน มันเป็นไปด้วยความคิด แล้วก็สื่อออกมาด้วยการพูดจาอย่างเงี้ยค่ะ คุณกุมช่วงนี้คุณมีเสน่ห์มากเลยนะคะ หมวยขอบอกไว้เลย แล้วอีกห้าใบนะคะ หมวยจะเปิดว่าคนที่จะเข้ามา หาคุณกุมนี่มีลักษณะแบบไหน หมวยขอดูใน part คนโสดก่อนนะคะ part คนที่มีคู่แล้วหรืออะไรแล้วอ่ะ เดี๋ยวหมวยจะมาสรุปปิดจบเป็นช่วง ช่วง ช่วงหลังนะคะ ดู part คนโสดก่อนเนาะ <coughs> ก็ดูในสิบ สิบไพ่ อ่า สิบใบนี้เนี่ยค่ะ ที่หมวยจะเปิดให้เนาะ <laughs> High Priestess ค่ะ Judgment ค่ะ หมวยบอกแล้วไงว่าคนที่เข้ามาหาคุณน่ะ จะเป็นเนื้อคู่ของคุณจริงๆนะคะ ปิดจบสวยค่ะ ปิดจบสวย The Star เขามีความโดดเด่นนะคะ โอ้ย ขอเปิดให้หมดก่อนเลยดีกว่า แล้วก็ The Hangman ค่ะ ใบสุดท้ายนะคะ นี่ไงเห็นไหม หล่อเชียวเป็น King of Cups ค่ะ เขามี อ่า คนที่จะเข้ามาหาคุณกุมนะคะ เขามีคุณสมบัติเพียบพร้อมเลย หมวย หมวยดูไปถึงนี่เลยเป็น part ของ เอ่อ เจ้าของกิจการได้เลยนะ เขามีอะไรของเขาระดับหนึ่งแล้ว แล้วเขาที่ผ่านมาก็ไม่ต่างอะไรกับคุณกุมอะค่ะ เขาเหมือนแบบว่า เป็น The Hangman อะแต่ด้วยความโดยรวมภาพรวมของเขาแล้วบุคลิกด้านนอกทุกคนมองเขาเหมือนแบบว่า รวมไปถึงการงานของเขาเหมือนแบบว่า เอ่อ ภาพรวมของเขาลุค performance ของเขาอ่ะ ก็คือว่าเป็น The Star เลยนะคะ เป็นที่หมายปองของสาวๆเลยทีเดียว หมวยคิดว่า คุณน่าจะได้พบมากับพบเจอกับคนคนนี้ด้วยการติดต่อสื่อสาร แล้วก็เป็น The Hierophant The Hierophant หมายถึงว่าเป็นถึง ครูบาอาจารย์ได้ด้วย เป็นผู้สอนหลักสูตรได้ด้วย บางหลักสูตรอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ประมาณนั้น เป็น เป็นคนที่ มีวุฒิภาวะทางความคิดมากพอสมควร แล้วก็หมวยเห็นด้วยนะคะ เขาอายุน้อยกว่าคุณกุมค่ะ คุณกุมนี่แปลกนะคะ เป็นคนที่เป็นดวงกินเด็กจริงๆ คนที่เหมือนแบบว่า หมวยจะพูดว่าคู่ของคุณกุมอะต้องให้มากกว่า ห้าถึงหก ปีขึ้นไป หรือไม่ก็ ห้าถึงหก ปีลงมา นั่นแหละถึงจะอยู่กับคุณกุมได้นาน เพราะคุณกุมเป็นคนที่เป็นธาตุลม แล้วก็ไม่ชอบให้ใครมา control บังคับ หรือว่าอยู่ในกรอบมากนัก ไม่ต้อง ไม่ต้องไปจู้จี้จุกจิกกับเขาอะค่ะ เขารู้สึกว่ามันไม่ใช่เนาะ แล้วก็คนนี้ค่ะ ก็คือว่าเป็น Judgment เป็นคู่ของคุณนะคะ เป็นคู่ที่แบบว่าเขาลิขิตมาแล้ว แล้วเขาเป็นลักษณะที่เป็น The Star The Star คู่กับ The Hierophant ก็คือว่าเป็น เป็นเจ้าของกิจการอะ หมวยดูแค่นี้ค่ะ เป็น เป็นคนที่ ไม่ใช่แบบ ไม่ใช่ว่าไม่มีอะ เป็นคนที่มี มี มีมากกว่าคุณด้วยซ้ำคุณกุมหมวยดูอย่างนี้นะคะ แล้วที่ผ่านมาเขาเป็น The Hangman เกี่ยวกับเรื่องความรักเนาะ เพราะเราดูหัวข้อความรัก เขาก็รู้สึกเหมือนแบบว่า เขาแขวนตัวเองไว้อะเกี่ยวกับความรัก แล้วเขามาประสบความสำเร็จในชีวิตของตัวเองอะค่ะ ก็ไม่ต่างอะไรกับคุณกุมนะคะ คนที่เหมือนกันมาเจอกันอะไรที่เหมือนกันเกี่ยวกับเรื่องความรักเนี่ย มันก็จะ จะใช่อะค่ะ ถ้าคุณได้พบเจอเขาแล้วนะคะ เขาจะเป็นลักษณะผู้ชายแบบนี้นะคะ เป็นคิงถือถ้วย พร้อมที่จะให้คุณ เพราะว่าหมวยเชื่อว่าคุณกุมที่ผ่านมาคุณกุมอะ เป็นคนที่ให้ ให้ ให้คนรักอะ ให้จนแบบว่าเขาไม่เห็นค่า ไม่เห็นความหมาย ไม่เห็นความสำคัญของคุณนะ แต่คุณลืมไปได้เลยนะคะ คนที่จะเข้ามาคนใหม่เนี่ยเป็น King of Cups เลยนะ ไม่ ไม่ต้องแบบให้คุณต้องเหนื่อยอะ อ่ะ หมวยเปรียบเทียบนะ ในคนเก่าอะ คุณให้เขาขนาดไหน คนใหม่อะ เขาจะ อ่า recover กับคุณมาก เหมือน เหมือน เหมือนกับที่คุณให้ ให้คนเก่าอย่างนั้นนะคะ หมายถึงว่า หมวยยกตัวอย่างนะ อ่า ในเรื่องของ อ่ะ คุณไม่มีเงิน คุณให้แฟนเก่า แต่คนใหม่เนี่ย แค่คุณเอ่ยปากเขาให้เลยนะคะ หรือคุณไม่ได้เอ่ยปากเขาก็ให้นะคะ แล้วก็ให้ในเรื่องของ ไม่ต้องมาหนักอกหนักใจด้วยอ่ะ ให้ทำให้ ให้ความสบายใจ แล้วก็ให้ทุกสิ่งทุกอย่าง support คุณนะ ก็เหมือนกับแบบว่าในสิ่งที่เขาเจอมาแล้วคุณเจอมา มันได้มีการเรียนรู้แล้วเนาะ เขาว่าพร้อมที่จะให้และดูแลคุณทั้งเรื่องทางด้านจิตใจ แล้วก็ทรัพยากรทางเรื่องการเงินด้วยนะคะ อืม อ่า Romantic Angel ช่วยบอกหน่อยนะคะว่าความรักของคุณกุมจะเป็นอย่างไรต่อนะคะ อ่าหมวยขอโทษค่ะ ในคนมีคู่แล้ว ในคนมีคู่แล้ว ช่วงนี้มีเกณฑ์มีเบบีนะคะ อาจจะมีน้องได้นะคะ ถ้าคนไหนคู่ไหนที่ยังไม่พร้อมก็รบกวนคุมกำเนิดด้วยนะคะ อ่า มันมีแววมานะคะ เพราะว่าเขาไม่ปล่อยคุณแน่และ และหมวยเชื่อว่าไม่ ไม่ว่าเอาเป็นกลับกันได้นะ ไม่ว่าตัวคุณหรือว่าแฟนคุณ อ่า เขาอยากมี เขาอยากมีอะค่ะ เพื่อที่เหมือนแบบว่าคุณจะได้ คุณกุมจะได้ไม่ต้องไปไหนอะไรประมาณนี้นะคะ แล้วก็ใน part กลับกันในอีกห้าใบสุดท้ายนะคะ เขามองคุณกุมว่าคุณกุมเป็นคนที่มีเสน่ห์เป็น The Star ของเขาเนี่ยค่ะ ไพ่ ไพ่ The Star หมายถึงลัคนาราศีกุมนะ คนธาตุราศีกุม เขามองว่าคุณน่ะช่างเป็นคนที่โดด โอเค เขามองคุณว่าคุณเป็นคนช่างที่เป็นคนช่างที่มีเสน่ห์และโดดเด่นได้ขนาดนี้ หมายถึงว่าหมวยมองใน part ที่ที่ผ่านมาว่าเขา เขามองไม่คิดว่าคุณจะมีศักยภาพได้ขนาดนี้ค่ะ ไม่คิดว่าคุณจะสามารถทำทำให้ตัวเองเหมือนแบบว่า new look ได้ขนาดนี้ เขาไม่คิดว่า คุณมี energy ขนาดนี้ได้ได้ได้เลยนะคะ เขารู้สึกว่า เสียดายคุณอะส่วนคนที่แบบว่าไม่ไม่ได้ไปต่ออะ ความลับจบไปอะเขาถึงขั้นนี้เลยนะคะ คิดมากเลยนะคะ ถึงขั้นเสียดายคุณเลยนะ แล้วก็ อยากที่จะกลับมาแต่คือไม่กล้าแล้วอะคือคุณนะแบบว่า look look for man คือ เจิดจรัสไปเลย แล้วเขาก็เหมือนแบบว่า แขวนตัวเองไว้อะแล้วถ้าบางคนถ้าเขามีโอกาสกลับมา เขาก็พร้อมที่จะให้คุณนะคะ แต่ว่าหมวยคิดว่าในความอึดอัดนั้นของคุณอะบางคู่อะ ก็อาจจะมีการ recover การกลับมาแล้ว แต่คุณรู้สึกอึดอัด คุณไม่อยากไปต่อ มันเป็นไปได้นะคะ เพราะว่าหมวยมองเห็นว่าคนที่คุณน่ะไม่ได้ไปต่อกับเขาแล้วอะมันหมายถึงว่า เขาได้ปิดบังคุณ เขาได้มีใครอีกคนนึง หรือบางคนบางคู่ เขาอาจจะมีครอบครัวแล้ว แล้วก็หลอกคุณว่าไม่มีอะไรอย่างเงี้ย เพื่อที่จะมาคบคุณนะคะ เพราะว่าคุณมีเสน่ห์แล้วเป็นคนที่เขาต้องการอยากได้ บางคนถึงขั้นแบบว่า อยากได้ร่วมร่วมรักหลับนอนด้วย อยากมีอะไรจะอึมๆด้วยอะไรประมาณนี้ค่ะ เขาก็ไม่อยากจะที่จะเสียคุณไปนะคะ ส่วนคนที่มีคู่แล้วมีครอบครัวแล้วก็ยินดีด้วยนะคะว่ามีเกณฑ์ที่จะมีเบบีนะคะ มีเกณฑ์ที่จะมีน้อง โอเค หมวยก็สรุปแล้วแล้วจะเป็นอย่างไรต่อนะคะ Romance Angel ช่วยบอกนะคะว่าความรักของคุณกุม เป็นอย่างไรนะคะนางฟ้า Repeat your ex ค่ะ เห็นไหมหมวยบอกแล้วว่าให้ลืมความรักและเรื่องไม่ดีในสิ่งเก่าๆออกไปนะคะ คุณมีพลังมากมายเลยก็คือเหมือนแบบว่ามันมาพร้อมกับ The Star นี่ไงเป็นคนที่มีเสน่ห์มาก แล้วก็เหมือนแบบว่ามีออร่า romantic feelings ตอนนี้คนที่มีคู่มีมีครอบครัวอยู่นะคะ จะเป็นเหมือนอย่างนี้เลยนะคะ romantic feelings ส่วนคนที่โสดคนที่กำลังเข้ามาคนใหม่เนี่ยค่ะ เขาก็จะเป็นเขาก็จะหยิบยื่นคือ King of Cup คนนี้ค่ะ เขาก็จะหยิบยื่นความโรแมนติกให้คุณนะคะ เนี่ยค่ะ คุณน่ะจนคุณปฏิเสธไม่ได้เลย เพราะว่า หนีไม่พ้นน่ะหมวยเชื่อว่าหนีไม่พ้นแน่ๆ เพราะว่าไพ่ไพ่ไพ่ Judgment ขึ้นมาก็คือว่าเป็นคู่กันแล้วนะ อะไรประมาณนี้นะคะ ต่อไปก็เลยนี่ไง <laughs> เป็นคู่กันนะคะ ถึงขั้นคู่บุพเพสันนิวาสเลยนะคะ คนที่มีครอบครัวมีคู่แล้วหมวยจะไม่พูดนะคะ หมวยจะพูดคนโสดเลย เพราะว่าคนที่มีคู่มีครอบครัวแล้วเขาก็ happy ending กันเนาะเขาก็มีความรักที่อยู่อยู่ดีกันกันดีเนาะ แต่ส่วนคนโสด congratulation นะคะ จะมีบุพเพสันนิวาสคนที่เป็น King of Cup คนนี้นะคะ หมวยเน้นนะคะ เป็นลักษณะแบบนี้นะคะ เห็นไหมถือดอกไม้ช่อโตเลย จะมามอบความรักให้คุณนะคะ คนที่เป็นคู่กันแล้วอ่ะถ้าถ้าสมมติคุณกุมเป็นผู้หญิงอ่ะ เขาจะไม่ทำให้คุณเหนื่อยเลย ไม่ไม่ว่าแบบว่า ขับรถไปทำงานหรือว่า ทำให้คุณขุ่นข้องหมองใจไม่สบายใจไม่มีเลยนะคะ แล้วก็คำว่าไม่มีสำหรับคุณกุมจะไม่มีอีกต่อไปนะคะ เพราะว่าผู้ชายคนนี้จะทำให้คุณมีค่ะ มีทุกอย่างนะคะ มีจริงๆ มีทั้งเรื่องเงิน มีทั้งครอบครัว แล้วก็มีทั้งนี่ไงคะ ป่องๆเลย The Empress พอเขาคิดแล้วว่าเขาเจอเป็นเจอที่คุณอะเหมาะสมแล้วที่จะเป็นแม่ของลูกของเขานะ Fall in love ใบสุดท้ายค่ะ นี่ไง Playfulness จะเป็นความรักที่สดใส ไม่มีความกังวล ไม่มีความที่แบบว่าต่างคนต่างไปทำงานคุณทำอะไร ฉันทำอะไร หรือไม่ความความที่คุณไม่ได้อยู่ด้วยกัน ไม่มีข้อตรงนั้นเลยนะคะ ว่าคุณจะเป็นนอกลู่นอกทาง ไม่ต้องมานั่งกังวลกันเรื่องนี้เลยนะคะ เป็นความรักที่สดใสร่าเริง Happy in Love จริงๆ คำตอบของนางฟ้านะคะ คำตอบของนางฟ้าห้าใบจะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ ความรักของคุณกุม Choose a new direction ค่ะ มัน new อ่ะ มันเป็นความรักครั้งใหม่ อย่าไปรักครั้งเก่า ถ้าครั้งเก่ามันก็คือจบแบบเจ็บๆ มันไม่มีอะไรดีหรอกนะคะ คุณเป็นคนใจอ่อน รักก็รักเต็มที่ รักก็รักสุดเหมือนเข้าใจ แล้วก็ Ask your angels ค่ะ คุณมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองนะ คุณกุมคุณเป็นคนมีเซนส์ คนดวงแข็ง คุณต้องรู้อยู่ดีว่าเทพยดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะที่ปกป้องคุณนะเป็นใคร แล้วก็เขาคอยช่วยเหลือคุณอยู่นะคะ ขอให้คุณพูดและบอกกล่าวเขานะคะ เรื่องคู่อะค่ะ มาได้แล้วนะคะ พูดบอกว่า ด้วยสิ่งศักดิ์สิทธิ์เทวดาประจำตัวประจำตนของข้าพเจ้า ถ้าใครไม่ใช่คู่ของข้าพเจ้าขอให้เขาออกไปจากชีวิต หรือว่าขอให้เขาออกออกไปสู่เส้นทางของตัวตัวของเขาเอง แล้วก็ถ้าคนที่ใช่ขอให้ช่วยโปรดย่นระยะเวลาการเดินทางของคู่บุพเพสันนิวาสหรือว่าคู่แท้ของข้าพเจ้าให้เดินทางมาได้อย่างรวดเร็วทีเถิด คำอวยพรอย่างนี้นะคะ ถ้าคุณตั้งจิตแน่วแน่นะคะ ตอนนี้ค่ะ นางฟ้าเทวดาประจำตัวประจำตนของคุณนะคะ เขาจะช่วยเหลือคุณนะคะ เพราะว่าชาวราศีกุมครึ่งปีหลังเนี่ย ดวงคุณเปิดมากเลยนะคะ เปิดทุกทางเลย อืม Recover ค่ะ หมวยเตือนแล้วว่ามันจะมีรักครั้งขับครั้งเก่าครั้ง <laughs> ขอโทษ ครั้งเก่ากลับมา ขอให้คุณคิดทบทวนมีสตินะคะ บางคนรักครั้งเก่ามันจบกันแบบดีก็ดีไป แต่บางโคบางคนหรือบางคู่เนี่ยจบแบบไม่ดีก็ก็ก็ทิ้งเขาไปนะคะ อย่าไปยุ่งกับเขาเนาะ ขออนุญาตนะคะ โอเค น้องป่วนค่ะ กี่ใบแล้วนะ สามใบ Not the right time เห็นไหม Recovery ก็คือว่ารักครั้งเก่ามันไม่ใช่เวลานี้นะคะ คุณต้องมีสตินะคะ อย่าใจอ่อนนะคะ Take action ลุยไปเส้นทางที่คุณที่ที่คุณเลือกที่จะเดินมุ่งไปข้างหน้านะคะ แล้วก็ เปิดโอกาสให้รักครั้งใหม่ ขอให้คุณ take action แล้วก็เนี่ยค่ะ เขาเตือนแล้วว่า not the right time เกี่ยวกับว่า recover ก็คือว่าอย่ากลับไปนะคะ อย่ากลับไปหาเขาอีกเลย ถ้าคนเกิดยุค เก้าสิบ เกิดทัน ก็น่าจะทันเพลงนี้นะคะ พี่เคทไบโอนี่ <laughs> โอเค เขาเตือนแล้วนะคะ not the right time ก็คือว่าไม่ใช่เวลานี้นะคะ ที่จะวนกลับไปหาอะไรเก่าๆนะคะ ที่มันไม่ใช่ โอเค ราศีอะไรลัคนาอะไรที่มีความเกี่ยวข้องกับคุณกุมนะคะ Aquarius ราศีกุมด้วยกันเองค่ะ อ่า เป็นคนธาตุลมนะคะ ราศีกุม แล้วก็ Virgo ค่ะ ราศีกัน Capricorn ค่ะ ราศีมังกร ราศีอะไรธาตุอะไรที่มีความเกี่ยวข้องกับความรักของคุณกุมนะคะ เป็นคนกุมด้วยกันเอง แล้วก็ราศีกัน แล้วก็ราศีมังกรนะคะ ถ้าใครอยากดูเป็นการส่วนตัวนะคะ แอดไลน์ ไอ ดี หมวยมาได้นะคะ ที่ขึ้นอยู่ตรงนี้ ฝากช่องมูเตทารอตด้วยนะคะ มูเตทารอต by หมวยค่ะ แล้วก็ฝากกดติดตาม กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน กดไลค์ กดแชร์ กันมาเยอะๆนะคะ อย่าลืมมาคอมเมนต์หมวยด้วยนะคะ หมวยหายไปแล้วก็ เอฟ ซี หมวยเริ่มรู้สึกว่าจะหายไปแล้วนะคะ ฝากกดติดตามแล้วก็เข้ามาดูด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ